จำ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  stop อ้าวแปลงร่าง คุณครูจะเสก
ได้ยินข่าวได้ยินว่าอยากมีคนอยากตีลัง
แปลงร่างเป็นจระเข้ตัวใหญ่คานไปก็คานมาจระเข้ตัวใหญ่คานไปก็คานมาจระเข้ตัวใหญ่คานไปก็คานมาคานมาก็คานไปอ่ะแปลงร่างเป็นกบอ้าวโกกบตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมาเจ้ากบตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมา
ขาว
เจ้ากบตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมา
จานมานี่ดิ
โอ้ย โอ้ยเสียงดีกันเหลือเกิน เอา อยากแสดงเอาเอาเอา รอรอก่อนค่ะรอก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาพื้นมาลองหนาๆหน่อยแล้วเราจะได้ถัดทำการแสดง การแสดงให้ดูนะ
อ่ะ ถอยออกไปใกล้ไม่ได้ถอยไปโน่นถอยไป
โอ
ถอย้ไป ให้จริงเหรอ จริงเหรอ
ต้องทำการทดสอบก่อนนะ
โอ้ต้องทำการทดสอบเพื่อจะตีกันเนี่ยฮะ
แล้วคุณนวลจะตีให้ดูเอ้าว้า คุณนวลกลัวหลังหักเออใครทำเป็นไหนใครทำเป็น
หนูอยู่หลังเวลาอ่ะใครไปอ่ะลองอ่ะก้ม
อ้าวเอามือวางดีๆก่อนอ่าเก็บคองอเข่าอ่า
ก้มหัว งอเข่ายกอ่ะเออ งอเข่าอ่ะ
เก็บคองอเข่าเราจะไม่เจ็บอ่าอ่าใจเย็นๆลูกต้องเอาหัวคอลงไปก่อนเก็บก่อน
เข้าใจไหมใครอีก เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆยืนขึ้น ยืนขึ้นอ่ะยืนขึ้นแล้วก็ก้มลงเอาหัวตั้ง
อ่าเก็บคองอเข่าปึ๊บเอ
เออ
อ
อ่ะมาใครอีก
เอาลงดีๆลูกเก็บคองอเข่าเออ
ตั้งลง เอาไปคนอื่นมาเอามาใครอีกมา
อ้าวอัญชัน
ก้มหัว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังยัง
ใจเย็นลูกใจเย็น
ก้มลงดีๆยังอย่าเพิ่งใจเย็นอันชันใจเย็นๆค่อยๆก้ม
เอา ใจเย็นๆลูกเอาหัวลงก่อน
ก้มลงอ่าหัวตั้ง
เอามือลงเก็บคอลงไป
เดี๋ยวก่อนใจเย็นอ่ะโอ้
เออ